ครับสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกท่านครับผม วันนี้ก็เนี่ยมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์ก็มีพระเครื่องดีๆนะฮะที่สุดนะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอ นะแห่งวัดท่ามะขามหรือหลวงพ่อเอแห่งบ้านสุมโน เป็นพระเครื่องรุ่นแรกที่หลวงพ่อเอท่านสร้างมา ได้รับพระพุทธบัญชา จากสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากเบื้องบน นะให้สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อรับสถานการณ์สงครามและรับสถานการณ์โรคระบาด ในปัจจุบันและในอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ นั่นก็คือ สมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิ นะฮะสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิเนี่ยมวลสารสำคัญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเอท่านนำมา สร้างนั่นก็คือเป็นยอดบายศรีที่ผ่านพิธีบวงสรวงตลอดระยะเวลา17ปี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเอท่านได้ถวายงานรับใช้ หลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลากาญจนธรรมเกี่ยวกับเรื่องการทำบายศรีถวายในงานบวงสรวงต่างๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา17ปี พอบวงสรวงเสร็จทุกๆครั้งท่านจะเก็บยอดบายศรีก็คือเก็บดอกบัวยอดบายศรีเอาไว้ ในทุกๆครั้งแล้วก็ตากแดดแล้วก็เก็บไว้สะสมเวลาเป็น17ปี พอสะสมเวลาครบ17ปี องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นมีหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด ท่านปู่ท่านย่าท่านก็มีรับสั่งให้หลวงพ่อเอเนี่ยแห่งบ้านสุมโนเนี่ยได้สร้างพระขึ้นมา ของเป็นของตนเองสักหนึ่งรุ่น นั่นก็ชื่อว่าสมเด็จยอดบายศรี สมเด็จยอดบายศรีนี้ชื่อว่าสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิเพราะว่าผ่านพิธีจักรพรรดิมา สมเด็จยอดบายศรีได้พุทธาภิเษกผ่านพิธีมาแล้วไม่ต่ำกว่า5พิธี นะพิธีที่1พิธีที่2ก็คือหลวงพ่อเอกับหลวงพ่อบะพุทธาภิเษกพิธีที่3เป็นพิธีใหญ่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระคุณดร.วิรการจนะธรรมมาเป็นประธานในการพุทธาภิเษกเมื่อวันที่18กันยายนปีพ.ศ. 2565 หลังจากนั้นหลวงพ่อเอก็ได้มี เท่าพิธีจักรพรรดิอีก2พิธีนะฮะก็เข้าพิธีมาแล้วไม่ต่ำกว่า5พิธี นี่ก็เลยชื่อว่าสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิ สมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก ตรงที่ว่า พระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่ ทั้งบารมีพุทธบารมี นะฮะเพราะบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บารมีพระอริยสงฆ์อริยเจ้าผู้ประเสริฐพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพยดาฟ้าดิน พระมหาโพธิสัตว์ทุกสกลพิภพ ได้ ทำให้ นะฮะอย่างเต็มที่เลยนะฮะนั่นก็คือในวันที่พุทธาภิเษกใหญ่เมื่อวันที่18เนี่ยหลวงพ่อเอท่านได้เล่าบอกลูกหลานบอกว่าท่าน พอเข้าพิธีแล้วท่านได้ เห็นพุทธนิมิต ก็คือเห็นองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จเข้ามา เต็มไปหมดรอบประรมพิธีมองไปจนสุดลูกหูลูกตา แล้วทุกๆพระองค์ก็เปล่งฉับพลันรังสีพุทธรัศมี มาที่กองวัตถุมงคลก็คือสมเด็จยอดบายศรี รุ่นนี้ นะฮะเป็นแสงสีขาวนวลแล้วก็เป็นฉับพลันรังสี แสงหลากหลายสีเป็นฉับพลันรังสีรัศมี6ประการ แผ่เอิบอาบซาบซ่านนะฮะ ทั่วทุกอนูขององค์พระ แล้วเป็นพอเป็นจังหวะสักพักหนึ่งเนี่ยท่านเห็น เหมือนกับเสียงก้องกัมปนาท ระเบิดเหมือนกับระเบิดปรมาณูลงดังปุ้มสนั่นหวั่นไหวโลกธาตุสะเทือนสถานไปหมด แล้วก็เป็น แสงฉับพลันรังสีเนี่ยแตกออกเป็น สิ่งเสียง แล้วก็มา คลุมอยู่ที่องค์พระแล้วก็เข้าอยู่ที่องค์พระ นะฮะ หลวงพ่อเอท่านบอกว่าท่านเห็นนิมิตแบบนี้ถึง3ครั้งในวันที่พุทธาภิเษกเมื่อวันที่18กันยา พอ บึ้มฉับพลันรังสีแตกออกเป็นสิ่งเสียงแล้วฉับพลันรังสีก็ไหลเอิบอาบซาบซ่านเข้าองค์พระ เป็นนิมิตแบบนี้ตั้งถึง3ครั้ง นะนอกจากนั้นก็พอสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสร็จแล้วท่านพุทธาภิเษกเสร็จแล้วพ่อพระจิตพุทธเจ้าก็มาเสด็จพ่อพระจิตพุทธเจ้านี่จะเรื่องลาภ จะช่วยทำให้ในเรื่องลาภอย่างมากมายนะหลังจากนั้นก็พรหมเทพเทวดานางฟ้า เทพเจ้าทั้งหมดอันมีท่านพ่อพระอินทร์แล้วก็ท่านแม่ เป็นที่สุดนะฮะท่านมาทำให้ ในช่วงสุดท้ายของพิธีของนิมิตเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า เทวดานางฟ้าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลมหาเทพมหาเทวีเนี่ยทั่วทั้งจักรวาลเนี่ยท่าน โปรยดอกไม้ทิพย์ก็คือโปรยดอกไม้เงินโปรยดอกไม้ทองโปรยเงินโปรยทองโปรยเพชรนิลจินดาโปรยอะไรเนี่ยเข้ามาสู่ พระองค์นี้ นั่นเป็นนิมิตหมายที่แสดงว่าพระองค์นี้นั้น คือมีลาภมากแล้วก็พุทธคุณเนี่ยครบเครื่องทุกอย่างนะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้พูดไว้ว่าพุทธคุณเนี่ยครบเครื่อง อย่างชนิดที่ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยสงครามรังสีนิวเคลียร์นะป้องกันศาสตราวุธทุกชนิดมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันโรคระบาดนะฮะ ป้องกันและก็ทำลายนะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเช่นคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณเจ้งคุณด่าใครต้องคุณต้องของต้องอะไรถ้ามีพระเครื่องรุ่นนี้อยู่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจะถูกกระจัดปัดเป่าออกไปขอให้เราได้มีความศรัทธาและอาราธนา นะฮะแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามา พระเดชพระคุณหลวงพ่อเอท่านบอกว่าใครมีพระเครื่องรุ่นนี้ ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเนี่ย ทรัพย์ใดที่จะพึงได้ในชาตินี้ สมเด็จยอดบายศรีท่านจะช่วยให้เราได้ทรัพย์นั้นก็คือกิจการงานก็จะเจริญก็จะรุ่งก็จะเรื่องก็เงินทองก็จะไหลมาเทมาเรียกว่าปรารถนาหรือหวังสิ่งใดที่มันไม่เกินบารมีของเราเนี่ย ท่านจะ ดึงเข้ามา ช่วย ท่านบอกว่าใครที่มีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญที่สุดเนี่ย ให้ขอพรได้หนึ่งข้อ นะฮะขอพรได้หนึ่งข้อที่ถูกตามทำนองครองธรรมนะ ท่านบอกว่าจะสำเร็จ นะแล้วก็ท่านบอกว่า พระเครื่องรุ่นนี้คือลาภมากที่สุด นะลาภมากที่สุด ด้านหน้านะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพระศรีสักยมุนี นั่งประทานพรสมเด็จพระศรีสักยมุนีก็คือองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน นะสมเด็จพ่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ท่านมาทำพุทธนิมิตให้ทำรูปลักษณ์ของท่านขึ้นมานะฮะประทับบนฐานบัวแล้วก็เป็นประธานพรนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ยันพลิกชีวิตนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของบัวนะฮะ เป็นพุทธนิมิตของสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทำให้ทำอย่างนี้ นะฮะ นี่นะแล้วก็เขียน ว่า หลวงพ่อเอแห่งบ้านสุมโน นะวัดธรรมคา นะนี่นะฮะสมเด็จยอดบายศรีนะ เป็นอะไรที่ น่าทึ่งนะฮะ ในการพุทธาภิเษก พระเครื่องรุ่นนี้เป็น ประการันตีพระแท้แน่นอนครับ 100% เพราะว่าพ่อปั๊มไปบูชามาจาก เพจของทางวัดโดยตรง นะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ID Line เมธ8847นะฮะ ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847 สมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิ นะของ หลวงพ่อเอแห่งบ้านสุมโน เป็นพระเครื่องรุ่นแรก และเป็นพระเครื่องรุ่นหนึ่งรุ่นในผืนแผ่นดินไทยที่พุทธคุณ ไม่ต่ำไม่แพ้ใครเลยนะฮะนั่นคือสมเด็จยอดบายศรีจักรพรรดิสวัสดีครับผม